และขอบคุณทุกคนที่ เชื่อมั่น นะในกรมทหารที่ 43 นะวันนี้มีบุคคลที่สมัครแบบพวกเราอีกประมาณ 1,500 กว่าคน ทำการทดสอบอย่างนี้เช่นกัน
30
ก็30ใครจะพอสอบได้เรื่อง
เป็นกระเทยค่ะ เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น
ที่อยู่หน้าท่านทั้งหมด คือที่ถูกต้องตามกฎหมาย ที่กองทัพภาคที่ 4มอบหมายให้กรมทหารที่ 3การสอบขั้นที่ 2 ในวันนี้ซิทอัพ 10 คะแนนวิดพื้น 10 คะแนนและ วิ่ง อีก 20 คะแนน ขอแจ้งว่าทำไมต้องออกกำลังกายเยอะๆนะผมเป็นห่วงนะผู้การเป็นห่วงพวกเรา เข้ารับการฝึกเนี่ยสมมติติดการฝึกนะครับสิ่งที่เราเจออันแรกคือการฝึกนะโรงเรียนทหารพรานกองทัพบก 8 สัปดาห์ ถ้าร่างกายไม่ดีท่านไปฝึกไม่ไหวแน่แต่ที่สองคือห่วงที่สุดก็คือชื่อเสียงของหน่วยเพราะที่ผ่านมา1 ปีไม่มีไม่จบ วันนี้ฝากกรรมการด้วยคัด จริงๆ ไม่มีรอยสักที่น่าเกลียด นะครับจิตใจ ฮึกเหิมลุกรบอยากเป็น นะครับ และสิ่งของต้องครบ เตรียมการต้องดี นะครับแต่งชุดที่มันดูดี อันที่สองคือ ต้องมีระเบียบวินัยเบื้องต้น ถ้าตรงได้ถ้าใช้หวานได้บอกเคารพได้รูปแบบธรรมเนียมทหาร ท้ายอันนี้เป็นการปลูกฝัง นะครับสร้างความรู้สึกความภูมิใจในกรมที่3
5 ผ่าน 6 ผ่าน
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่เห็นน้องแบบมีพยายามภาคภูมิใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะให้กำลังใจอะไรเขาบ้างคะ
ก็ยังไงก็ขอให้น้องสู้ๆแล้วก็ผ่านตรงนี้ไปได้ค่ะ
ตื่นเต้นและภูมิใจค่ะ
ก็ จบมาก็ ญาติพี่น้องรออยู่บ้านนั่นแหละ ไม่ไปไหนหรอก
โอเค
รอเป็นกำลังใจอยู่ เพื่อชีวิตของน้องอนาคตต่อไป
อยากให้เขาทำให้เต็มที่ค่ะ ให้เขาอดทนให้เข้มแข็งกว่าเดิม
ค่ะ
ค่ะ
กำลังใจ
แค่นั้นค่ะก็พ่อก็บอกแล้วว่าก็ทำให้เต็มที่ที่ดีที่สุด
ก็สู้ๆค่ะอยู่ที่ใจ
ค่ะ
ดีใจมากมากเลย มานี่ค่ะ
ไงบ้างให้กำลังใจลูกหน่อย คุณแม่รออยู่
สู้ๆอย่าต่อ
สู้สู้ อย่าท้อสู้เนี่ยแม่
ค่ะ
สู้นะแถวนี้
เราห้ามทำร้ายร่างกายเด็ดขาดนะครับถือว่า ไม่คุ้มค่านะครับถ้ามีขึ้นมาก็ว่าตามระเบียบกองทัพบก
เราบามเลย
นะณวันนี้มาดีใจที่เรามาช่วยกันทำงานเพราะที่ผ่านมาช่วงปีกว่าเราขาดคนไป100 คน
สู้เพื่อแม่โว้ยเอาด้วยด้วยนัด
กูกับเด็กยัง
เด็กได้เด็กดี
สู้ตายยังเกียรติ
มันเล่งเหลวเว้ย
ร้อนเสียงนกหวีด
เด็กจันยันจบ
เก็ตหมดต่างตัว
กินหอดเมียดิ
มึนยันพลัด ฝึกแล้วฝึกแล้วเสียมันดิ
เก็ตต่างตัว
ไม่บอกไว้
ผู้เรียกกันจ้า กิดตึงเมียเว้ย
ใจมันราเว้ยเฮ้ยมาป้อแอบชอบบายบายอยู่แล้วกิดตึงหลวเว้ย
กิดตึงเมียจัง
โดนแดดทุกวัน
เด็กเจ้าเด็กกำ
รถว่าแม่บง
ร้อยแรงแก่งานยับนักแล้วกู
มึนยิงแพทกู
ไอ้ยักษ์หัวยักษ์
ตาร้อนสายตันว่ามึนสุด
ๆเบเบ้อยู่แล้วร่อนนัดรุ่นนี้
พวกเราทู่
ๆเบื่อแล้วพวกลัง
โคตรมาละ ก้าวเก่งเลยนะผมผิวแต่เจ้า
ยอดตั้งเปล่าไปเร็วไปสุด
แดกชิบหายเลย
หลงรักสี่ซับหลงน้ำตั้งวัน
รักเธอนะครับไอเปของรุ่น
น้ำลายช่วงล่างครับ
แดกได้แดกดี
ได้กากได้เกลือน
รุ่นนี้โคตรมันว่ามึนกันหมด
ไปโอ๊กไปเลย
ลาบนัดกู
ไม่สดเนี่ยเสียง
แรงมดแล้วครับ
ไอ้ลังกา
แดกยัน8 โมงดินพองหมดแล้วพวงหลังยันว่าง
สุดจัดประหลัดบอก
สวยสุดในรุ่น